มาโอ้มา สวัสดีค่ะ หนูชื่อปโนนะคะ ครั้งนี้หนูเนี่ยจะมาอัดคลิป เกม อะไรสักอย่างนี่แหละไปแล้วจ้า <laughs> วันนี้คุณแฟรงค์เขาไม่อยู่นะคะ ตอนนี้เขาไปทำอะไรของเขาแล้วนะคะ รอไปนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง อุ้ยโยนบอลไปเลยค่ะ โดนแล้วโอ้ยเหมือนจริงจริงๆเลยอยากฝืนเล่นจังเบยอ่ะ นี่ตั้งเนยมี โอ้ยตลก อ้าวทำอะไรเนี่ยฮะอ้าวอ้าวมองมอง มองอยู่นี่กันทุกคนเลยให้เดาไหม บอกเองเป็นบอทบอกเข้ามาดีๆนะอีเด้ บอทแน่ๆอย่างงี้ ไปแล้วจ้า ไปครับ เดี๋ยว โอ้ยโอ้ลมเย็นสบายจริงเลยโอ้ยอย่างนี้ทั้งวันแสงดานนะเนี่ย สบายรูขนจริงๆเลย รูขนอะไร ไม่รู้สิจ๊ะ อ๋อ อย่างงี้ต้องเอาอีกดวงดอก ลงเร็วโว้ยเย็นเกินโอ้หนาว โอ้ยถ้าฉันไม่ใส่ชุดกันหนาวนี่ฉันโอ้เย็นหมดแล้วนะเนี่ยโอ้สุดยอดไปเลยโอ้ย โอ้หิมะตกโอ้ปืนโอ้ลัดชิ้นกันยิงมันเอ้ย รำคาญเสียงปืนแน่ๆอย่างงี้ ช้าเหลือเกิน อ๋อปืนอยู่นี่เองนี่ปืนรู้จักปืนเปล่าไม่รู้จักจบเรื่อง โหตอนไหนของเองอะฮะเองรู้จักปืนสิ ถ้าเองรู้จักปืนแล้วเองทำอะไรฮะ กินยาคูอยู่ อย่างนี้ก็น้อยหรอได้ มีปัญหาไหมไม่เองก็ได้จ้า โอ้ sniper แกยิงให้เละเลยเละถึงขนข้างในเลยเลย โอ้ หมวกโอ้สุดยอดโอ้ หมวก โอ้ย เอาอีกดีฟี เอาอีกหมวก โอ้ยปืน sniper โอ้แป๊บหนึ่งนะหยิบไปไม่ได้ โอ้ไม่มีเกาะโอ้เยี่ยม โอ้ปืนยิงกันแล้วโอ้สุดยอด ตายแน่ๆอย่างงี้ ปรับโหมดการยิงโอ้อย่างนี้นี่เองโอ้เข้าใจแล้ว ยิงทั้งนัดเลยจ้ะอย่างนี้โอ้เยี่ยม โอ้ไฟฟโมโก โอ้ไม่นะโอ้ลูกฟองโอ้ยน่าใช้มากๆเลยแต่ไม่เอาแล้วครั้งก่อนใช้จะตายอ่ะ โอ้ไม่นะไม่เอา วันพอแล้ววันไม่หนีไว้ฟองตัวบอ อ๋ออย่างนี้นี่เองโอ้ฟรีเลย โอ้เกาะนานแน่น ไม่ไหวแล้วโอ้ยเราลืมไปนะครับเสียงผู้หญิงเสียงตุ๊ดโอเวรกรรม ที่หนาวเหลือเกิน หนาวมากอยากรู้จริงมันเสียงเหมือนจริงไหมเนี่ยฮะ โอ้ยโอ้ยกระตุก พอเลย โอ้ กล้องฟรี ดีจังเลยไม่ใช่ผมไม่ใช่ตุ๊ดนะบอกไว้ก่อน เผื่อไม่มีใครรู้ ผมไม่ใช่ตุ๊ดนะ มีการอาวุธ อัตราการยิงอัตราการยิง ความนิ่งของอาวุธ ความนิ่ง นั้นเปลี่ยนแบบนี้กันนะ โอ้ยสมจริงโอ้รถฉันชอบรถจ้า เอาดาบไปส่องเล่นเอาไว้ปาเล่นอีกหนึ่งอันเยี่ยมมากจ้าไป ทำไมไม่ไปละอ๋ออยู่ทางนู้นโอ้มั่ว ไปนะจ้า มัน โอ้ยไม่น่าเชื่อขับรถได้ด้วย มันเมืองบ้านเลยเนี่ยอยากถามจริงๆว่าผู้ฟังคิดอะไรอยู่ฮะเนื้อเรื่องไม่ค่อยมีเขาแค่อยากให้เราเล่นไปกันนี่ว่าโอ้ใช่อย่างนี้นี่เอง ไม่เอาไม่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  แบบมองโคตรเห็นน่ะ โอ้หนาวหนาวทั้งรูก้นทั้งรูเอ้ยอะไร ทั้งรูกันเลยจ้า ไปจ้าถ้าคลิปนี้โดนแบนแน่ๆเลยให้เดานะ อีก10 วิจะหมดเวลา ฉันก็โดนฆ่าอย่าง5 วินี่เลยจ้า อ๋อโอ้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 เน็ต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  เน็ต เน็ตจ้าเน็ตเน็ตจ้าจ้าเน็ตเจ้ามาก็มาเข้ามาอีได้เน็ตจ้าเข้ามาฟรีจ้าเข้ามาฟรีจ้าเน็ตจ้าก็มีใหม่ โอ้ย โอ้ไมกราฟีน สุดยอด เดี๋ยวทิ้งจ้า จุ๊บอ้าวไม่หาย ครบแล้วครับ โอ้โหยาวิตามินฟรีโอ้สุดยอด โอ้ยหยิบผิดแกยังไม่ชินนะครับ บางครั้งมันก็มีไม่ชินบ้างผมยังไม่ชินกับปุ่ม สักเท่าไหร่ คูณ2เอามาเผื่อไว้นิดนึง โอ้ยไม่ ปิ้ว เปิดไปเฮ้ย โอ้ยเสียงปุ่มนะรำคาญคนดู ถ้ามันพังเมื่อไหร่ก็จะช่วยเปลี่ยนให้ แต่คิดว่าคงไม่ได้เปลี่ยนเร็วๆนี้แหละทนฟังไปสัก10 ปี5 ปีกันนะ <laughs> ถ้ามีเงินก็จะเปลี่ยนให้แบบดีๆเลยถ้าคนดูมันเยอะจริงๆนะ อ๋อ หมวก โอ้ยทำไมไม่คูณ2เนี้ยคูณ4มีแล้วต้องไปคูณ5เอ้ยคูณ6 โอ้หวันหมวก ฟุตยอด โอ้ดังเหลือเกิน เปลี่ยนปืนดีไหมเนี่ย เห็นแล้วมันโอ้ไม่เข้าท่าซะเลย เอาไม่อะ ปืนมันดีแต่ผู้ใช้ถ้าผู้ใช้ไม่เก่งจริงก็อยู่ไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย ไปครับไปรถอยู่ไหนรถ วิดวิด รถจ้าอยู่ไหนนะ รถ ไปได้แล้ว เมื่อกี้เหมือนเห็นคนเลยเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเราคิดไปเอง ไม่น่าคิดไปเองอะไรตอนนี้ เห็นจริงๆด้วย เห็นจริงๆด้วย <laughs> มีอะไรจะฟังเสียก่อนตายไหม อีโอ้ยทุเรศทุเรศ ทุเรศ ทุเรศใส่กระโปรงไปอีกโอ้ย วีทุเรศ อย่าทำอีอุ้ยใส่ ตุ๊ดเกลียด เกลียด พวกแกไม่ใช่เผ่าพันธุ์เดียวกับฉัน โอ้ยแป๊บนึงยัดระเบิดไมค์ก่อนตอนนี้ ไปถุงมือ ไปรองเท้าที่ดีว่าเพื่อดูเท่ขึ้นอันนั้นเกี่ยวนะ อันนี้เป็นมุกผมเอง เย้กระเป๋าเต็มแล้วจ้าไปแล้วมา หาคนมันง่ายจริงๆเลย <laughs> ถอยห่างจากแถวนี้ก่อนนะจ้า จ้า นะ ถ้าโดนจริงๆนะผมก็ขับไม่โดนเคยโดนอยู่รอบหนึ่งนะครับเคยเล่นรอบแรกๆนะเราโดนแล้วขับรถอยู่โป้งโดนกับเพื่อนนะครับ ตอนนั้นฉันก็ ค่ะโอ้ย รถคันนี้นี่มันแย่จริงๆหรือคนขับมันแย่กว่ากันนะคะคิดว่าไงคะ ฉันไม่อยากฉันอยากเป็นผู้ชาย เอาง่ายๆคือฉันคนชอบรถไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากกว่านั้นแล้วค่ะ โอ้สุดยอด ปืนอะไรเนี่ย ฉันจำได้ว่าฉันเปลี่ยนอ่ะนี่ช่างมันเด้อ อ๋อ ได้อย่างเยอะ เดี๋ยวพี่ยิงให้หัวปิวเลย อยากลองใช้ธนูมั่งจังเลยนะแต่ไม่เคยมีธนูมาให้สักอัน ขอเล็งสักอันเถอะหมั่นไฟไม่ใช่อะไร อ๋อ โอ้ยมีอีกอันหนึ่งด้วยโอ้สุดยอด การหายใจครับ <sighs> วิคูณไฟ อ๋อลูกฟองของฉัน ไปโอ้ยฉันไปละค่ะไม่อยู่แล้วค่ะ อ๋อ โอ้ยโอ้ยกระตุก โอ้ยกระตุก โอ้ยมีกับดักด้วย เกาค้างเลยจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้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  เฮ้ยคุณฟาร์มด้วย โอ้ยโอ้ยแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ไปแล้ววางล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 ง เติมน้ำมันกันฮะ เร็วๆไม่อยู่แล้ว กลัวค่ะไม่ใช่อะไร ไหนวะ อะไรนะ ฉันเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง มัน เออ เอ้ยรถฉัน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  มา มา อะไรมาอะไรมาอะไร หวาน ที่ฉันไม่ชอบพูดใครค่ะ มาโอ้มา ลาก่อนแฟนฉัน